สวัสดีเพื่อนๆคนรักกุหลาบทุกคนค่ะ วันนี้นะคะลูกกวางพามาชมกุหลาบในสวนด้วยกันนะคะ สายพันธุ์ที่เห็นอยู่ในซุ้มคือสายพันธุ์ที่ชื่อว่า Romantic Tu tu นะคะ กุหลาบตัวนี้นะคะเป็นกุหลาบสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ ที่มีสีดอกสวยหวานน่ารักนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้นเขาสมบูรณ์เนี่ยเขาจะสามารถออกดอกเป็นพวงได้นะคะ อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะ ต้นนี้นะคะลูกกวางปลูกในกระถางนะคะ เพื่อนๆโดยใช้วัสดุปลูกของฟาร์มสุขนะคะ ส่วนการดูแล ประจำสัปดาห์ก็จะมีการฉีดพ่นน้ำหมัก ของทางฟาร์มนะคะ ทุกๆ 7 วันนะคะ เพื่อเป็นการเติมอาหารทางใบนะคะ ควบคู่กันกับการเติมรวมอินทรีย์วัตถุทางรากนะคะ ทุกๆ 7-10 วันหรือเมื่อละลายหมดนะคะ เพื่อให้ต้นได้รับอาหารที่ครบถ้วนนะคะ ทั้งทางรากแล้วก็ทางใบเลยนะคะ สาเหตุที่ต้องให้2ตัวนี้เป็นหลักควบคู่กันนะคะ เพราะว่าอาหารบางตัวค่ะ พืชเขาจะไม่สามารถรับได้จากทางใบอย่างเดียวนะคะ เขาจะต้องรับจากทางรากควบคู่กันด้วย เพื่อให้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ ก็จำเป็นต้องให้ควบคู่กันนะคะ ลักษณะของใบของเขานะคะ ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่มีใบไม่ได้มีใบขนาดใหญ่มากนะคะ ค่ะ สีก็จะเป็นสีเขียวเข้ม สีด้านแบบนี้นะคะ ลักษณะของใบที่สุขภาพดีนะคะ นอกจากสีของใบจะสีเขียวเข้มสม่ำเสมอกันทุกใบย่อยแบบนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆลองพลิกดูที่หลังใบด้วยค่ะว่าหลังใบนะคะจะต้องสะอาด ปลอดโรคและก็แมลงแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพลิกดูที่หลังใบแล้วเห็นเป็นฝุ่นผงเล็กๆสีขาวหรือสีเหลืองนะคะ นั่นก็แสดงให้ว่าอาจจะมีไรแดงรบกวนค่ะ นอกจากหลังใบมีฝุ่นผงสีขาวๆแล้วบนใบนะคะ ถ้าจะเป็นสีขาวซีดไม่เขียวสม่ำเสมอแบบนี้นั่นเองค่ะ ในส่วนของใบถ้าเกิดใบมีหงิกงอใบผิดรูปนะคะ ตรงนั้นอาจจะเป็นอาการของมีเพลี้ยไฟรบกวนได้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองสังเกตโรคจากอาการของใบได้ค่ะ นี่ก็คือจะเป็นใบที่ ไม่มีโรคแล้วก็แมลงรบกวนนะคะ ในส่วนของการป้องกันแล้วก็ดูแลในเรื่องของ สุขภาพของต้นนะคะ ให้ไม่มีโรคและแมลงรบกวนเนี่ยในวันที่มีเวลาว่างในช่วงเช้านะคะ ก็จะมาฉีดพ่นน้ำชะล้างใบทั้งใต้ใบแล้วก็บนใบให้ใบได้มีโอกาสเปียกชุ่มนะคะ เพราะว่าแมลงส่วนมากที่จะเป็นโรคประจำฤดูหนาวเนี่ย เขาจะไม่ค่อยชอบความชื้น เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้ใบมีความชื้นอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้มีโรคแล้วก็แมลงได้นะคะ อีกทั้งยังเป็นการชะล้างน้ำค้างที่ ตกกระทบลงมาในตอนกลางคืนนะคะ ให้หลุดออกไปได้ด้วย ก็จะเป็นการป้องกันโรคเชื้อราราน้ำค้างได้ด้วยค่ะ สายพันธุ์นี้นะคะ ก็สามารถปลูกขึ้นซุ้มได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสายพันธุ์กุหลาบเลื้อยนั่นเองค่ะ ตรงนี้ทางฟาร์มสุขก็ได้ปลูกขึ้นซุ้มไว้เช่นเดียวกันค่ะ ยังไงเดี๋ยววันหลังจะพามาชมกุหลาบสวยๆสายพันธุ์อื่นๆ เพิ่มเติมแล้วก็วิธีการดูแลน้องกุหลาบให้สวยงามอีกทีนะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ